กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทพสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
กินง่ายขายคล่องของเราเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการกินง่ายก่อนนะฮะคือ
ค่ะ
ทำกินเองแล้วมันรู้สึกกินง่ายกินแล้วมันอร่อยกินแล้วมันมีคุณค่าทางโภชนาการเราก็เลยน่าที่จะทำขายเพื่อให้คุณค่าของอาหารที่เราทำเนี่ยมันกระจายไปสู่ลูกค้า
อืมค่ะ
เพราะเวลาเราบอกว่าเราจะทำของขายเนี่ยอย่าคิดเพียงแค่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเพื่อจะไปเอาเงินจากคนอื่นเข้ามาแต่ควรจะคิดเป็นอีกทางหนึ่งนะครับว่าเราจะทำของมีคุณค่าเนี่ยเพื่อส่งมอบต่อไปยังลูกค้าของเรา
อืม
แล้วเงินรายได้ที่ได้มาเนี่ยมันจะค่อยๆทยอยสมทบกันขึ้นมามากมายมหาศาลโดยเราไม่รู้ตัวนะครับ
ใช่เลย
ถ้าอยู่ๆเราบอกว่าโอ้ฉันจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ได้เงินเยอะๆขึ้นมาเนี่ยไม่ได้นึกถึงคุณค่าไม่ได้นึกถึงความถูกต้องหรือว่าจริยธรรมมารยาทอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องดีๆที่ควรจะคิดถึงเนี่ยถ้าเราไม่คิดปรากฏว่าผลตอบแทนเราจะไม่ได้ตามที่เรามุ่งหวังแน่นอนนะฮะ นี่เป็นหนทางเป็นหนทาง
ใช่ค่ะ เรื่องลักษณะ ค่ะ เรื่องอย่างเงี้ยมันจริงๆมันก็แปลกนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราคิดดีทำดี
ครับ
ทำสิ่งส่งสิ่งที่ดีๆให้กับใคร
ครับ
เราก็มักจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทน ไม่จำเป็นต้องให้จากคนนั้นนะคะ
ฮะ ครับ
จากคนที่อยู่รอบตัว
ใช่
โดยที่เราก็ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะได้ผลตอบแทนในลักษณะนี้
ใช่ครับแล้วเราอาจจะมาย้อนนึกทีหลังว่าอ๋อคงเป็นเพราะว่าเมื่อกี้นี้ฉันอย่างนั้นเมื่อตอนนั้นฉันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ได้รับผลแบบนี้ซึ่งการคิดดีการทำดีแบบเนี้ยมันส่งผลต่อเนื่องไปให้กับชีวิตของเราเองอ่ะมันจะแบบว่าสว่างสว่างอ่ะคือเราอันนี้ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราจะมีตัวเรืองๆขึ้นมา
ใช่ ค่ะ อืม
<laughs> ไม่ใช่นะครับแต่ว่าความคิดของเราแนวปฏิบัติของตัวเราที่เราทำดีต่อผู้อื่นไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าจะเป็นอาการติดต่อผมจะไม่ใช้คำว่าโรคเพราะมันอันนี้มันเป็นของดี
ใช่
<laughs> มันเป็นอาการติดต่อที่มันจะทำให้คนอื่นอ่ะเขาเห็นเราเขาก็อยากคิดดีกับเราเขาก็อยากทำดีกับเรานะฮะซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญในสังคมมา
อืม
ตลอด สมัยก่อน
นับตั้งแต่อดีตมานานแล้วค่ะ
ใช่ฮะ สมัยก่อนเนี้ยมันไม่ต้องถูกพูดถึงเพราะว่าเขาทำกันแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ
แต่พอมาสมัยนี้อาจจะต้องถูกพูดถึงเยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าความเร่งรีบความบีบคั้นทางสังคมสภาพใช่มันอาจจะทำให้คิดถึงเรื่องพวกนี้น้อยลงก็ได้ซึ่งเนี่ยเอามาเทียบเคียงกับตำรับอาหารตำราอาหารต่างๆภูมิปัญญาไทยของเราที่สืบสานกันมาแล้วนะครับผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะอาจารย์เพราะว่าเวลาที่เราคิดดีๆกับพวกวัตถุดิบต่างๆที่มันถูกโละมันไม่ได้รับความสนใจมัน
สภาพการแข่งขันค่อนข้างสูง
ไม่เป็นที่นิยมหน้าตาไม่ดีแต่เราคิดดีกับมันแล้วพยายามทำให้มันเนี่ยสามารถจะกลับกลายเป็นเมนูอร่อยได้อะเราสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนทางด้านการค้าได้ด้วยซ้ำไป
อย่างคาดไม่ถึงด้วย
อย่างคาดไม่ถึงจริงๆนะฮะซึ่งวันนี้เมนูที่จะนำเสนอแล้วก็จะชวนคุณผู้ฟังมาทำการค้ากับมันด้วยนะ
ค่ะ
เป็น
<chuckles>
เมนูที่มันเริ่มต้นจากการที่หน้าตามันไม่ดี
ใช่ค่ะ
มันถูกเขาเขี่ยทิ้งแต่ว่าเราไม่ยอมทิ้งหรอก
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ไปเก็บเข้ามา <laughs> จากกองขยะไหนนะเพราะว่ามันมีแหล่งคืออย่างพวก
<chuckles>
ร้านค้าที่เป็นร้านค้าปลีกเนี่ยเวลาเขาจะไปซื้อข้าวของต่างๆมาขายเนี่ยเขาก็จะไปซื้อที่ร้านขายส่ง
ใช่ที่ซื้อมาปริมาณเยอะๆค่ะ
ซึ่งร้านขายส่งที่เขารับปริมาณเยอะมาเนี่ยเขาก็จะมีกรรมวิธีเพราะว่าเวลารับของมาเยอะๆไม่ใช่ว่าของมันจะขายหมดในคราวเดียว
ค่ะ
มันก็อาจจะมี หมดเป็นล็อตๆไปมันก็อาจจะมีบางชิ้นหรือว่าบางล็อตบางโลบางร้อยโล <laughs> ที่มันอยู่มาวันสองวันแล้วเขาก็จะต้องตัดแต่ง
ค่ะ
ซึ่งไอ้การตัดแต่งเนี่ยทำให้ของดียังคงอยู่เพราะอาจจะอยู่ลึกซะหน่อยนึงนะฮะและไอ้ตัวของที่มันไม่สวยแล้วแต่มันไม่เสียหายเนี่ยก็จะถูกโละออกมาอยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งที่ไม่พึงประสงค์
อือฮึ อือฮึ
แต่เขาก็ยัง พยายามขายอยู่
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเจอคนอย่างเรา <laughs> ก็คือพยายามทำของที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยให้กลายเป็นของดีมีราคาขึ้นมา
<chuckles> ของที่พึงประสงค์ขึ้นมา <chuckles>
ใช่ ฮะเนี่ยเราพูดอ้อมๆแวดล้อมแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะงงกันใหญ่เลย ก็อันนี้
ทำอะไรเอ่ย
ใช่ฮะอันนี้มีที่มาจากประสบการณ์ของอาจารย์เองที่มีคนมาขอคำปรึกษารบกวนอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ เมนูที่ จะคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะเกิดจากเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
เพื่อนบ้านเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นครอบครัวใหญ่เวลาเขาไปซื้อของเขาต้องซื้อของปริมาณที่ค่อนข้างมาก
ให้มันคุ้ม
แล้วก็ ถ้าของไหนที่ถูก
ครับ
หรือลดราคาเขาก็จะซื้อมาเพื่อที่จะมาปรุงอาหารให้
ครับ อา ครับ
บางทีของถูกหรือของลดราคาเนี่ยก็เหมือนอย่างที่คุณโกมุทเกริ่นให้คุณผู้ฟังฟังตอนต้น
ครับ
มันไม่ได้เป็นของเสีย
ครับ
แต่มันเป็นของที่อาจจะมีมากเกิน
แล้วก็หน้าตาไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะแล้ว
แต่คุณค่ามันยังคงดีงามอยู่
มันคงเหมือนเดิมนะคะมันคืออย่างเช่นเรื่องของหมูเนี่ย
ครับ ฮะ
เนื้อหมูเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายๆส่วน
ใช่ครับ
นะคะ
สันนอกสันใน
ส่วนเนื้อ ค่ะ
ข้อบ่าไหล่
สามชั้น
ครับ
มันหมูหนังหมูทุกอย่างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเอาไปทำอะไรอย่างเช่น
ครับ
เขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นมันหมูสำหรับใช้กับ ร้านที่ทำหมูกระทะขาย
ครับ
ซึ่งหมูบางตัวเนี่ยมันก็เยอะ
ครับ
นะคะเขาก็มีการตัดแต่งจัดแยกประเภทไว้เสร็จเรียบร้อยแต่ทีนี้ด้วยความที่มันเกินความจำเป็น
ครับ ครับ
มันก็มีส่วนที่ หลงเหลืออยู่เขาก็เอามาลดราคา
ฮะ ครับ
อย่างเช่นหมูสามชั้นสำหรับหมูกระทะ
ครับ
ก็เอามาลดราคา
ครับ
เพื่อนบ้านก็บังเอิญว่าไปเจอ
ครับ
มันก็ไม่ได้เจออยู่ประจำนะนานๆก็เจอทีเขาจะมีการเอาส่วนนั้นที่ส่วนนี้มาลดราคา
ครับ ครับ
นะคะ ก็โอ้เห็นหมูสามชั้นตัวนี้ถูก
ฮะ
ก็เลยซื้อมาทั้งถุงเลย
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เขาลดราคานะครับเพราะเขาไม่ค่อยให้เราได้เลือกเขาก็จะใส่ถุงแพ็คแบบเรียบร้อยแล้วก็ปั๊มติดมาเลยว่าอันเนี้ยคือ
2 กิโล อะไร
อะไรแล้วก็มีราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก ค่ะ
ซึ่งเห็นแล้วมันก็เย้ายวนใจอยู่ถ้าใครที่ไม่ได้ดูละเอียด
ค่ะใช่ค่ะเพราะหมูสามชั้นปกติเนี่ยตอนนี้ราคาน่ะ200กว่า
นะครับ ครับ
แต่อันนี้หมายถึงว่าถุงเดียวเนี่ย2 กิโล
ฮะ
200กว่าเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันก็ถูกไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มันก็ยวนใจอยู่ที่บ้านคนก็เยอะนะฮะก็เลยคว้ามาเลย
ใช่ คว้ามาเลย
ครับ
พอคว้ามากลับมาถึงบ้านพอตัดถุงออกก็
จึงได้พบว่า
เริ่ม ทำยังไงดีล่ะเพราะมันไม่ได้เป็นหมูสามชั้นถึงหน้าตาเหมือนอย่างหมูสามชั้นทั่วๆไป
<laughs> มันไม่ใช่หมูสามชั้นแบบที่เราสามารถที่จะเอามาต้มพะโล้ไม่ใช่หมูสามชั้นแบบที่เราเอามาผัดกะปิได้ไม่ใช่ฮะเพราะว่า
ค่ะ มันกลายเป็นหมูสามชั้นที่ถูกสไลด์เป็นชิ้นบางๆแล้วก็มีมันหมูมากกว่าเนื้อหมู
ครับ แล้วมากกว่านี่ไม่ใช่มากกว่าแบบเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> มากกว่าจนแทบจะไม่เหลือเนื้อให้เห็น
ใช่ค่ะเพราะว่า
เพราะพอบอกว่าทำสำหรับหมูกระทะเนี่ย
หมูกระทะ
นึกออกเลยว่าไอ้ส่วนเนี้ยมีเอาไว้เพื่อเอาไว้ทากระทะเปล่าตอนแรกเพื่อให้มันมันๆแล้วเวลาที่เอาชิ้นเนื้อลงย่างมันจะได้ไม่ติด
ใช่ค่ะ
อืมคุณผู้ฟังน่าจะนึกออก
ค่ะที่เขาไม่เอามันหมูเลยจริงๆเพราะว่าก็เขาบอกว่าร้านหมูกระทะเขาบอกลูกค้าก็
ครับ
complain มาว่าเอาแต่มันมาเอาแต่มันมาทำไมไม่เอาสามชั้นล่ะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นแต่ต้องเป็นสามชั้นที่มีมันเยอะ
แต่ว่าสามชั้นมันเยอะ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมันก้อนเลยจริงๆเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเวลาคือสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นจอหมูกระทะเหมือนกันนะ
ค่ะ
<laughs> ตอนที่เขาฮิตกันก็แบบว่าโอ้โหแทบจะเช้ากลางวันเย็นหมูกระทะถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นมันก้อน
ค่ะ
แล้วมันก้อนเนี่ยพอเราวางไว้ตรงกลางในทีแรกเนี่ยความที่มันเป็นมันก้อนมันน้ำมันมันเยอะพอมันโดนความร้อนเนี่ยตัวมันก็จะหลากลงมาที่ไอความลาดชันของกระทะเนี่ยครบทั้งหมดจริง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จะลืมไอ้มันก้อนนี้ แล้วสักพักเดียวฮะมันจะแตกโป๊ะขึ้นมา <laughs> แล้วเป็นแบบนี้แทบทุกครั้งเลยเพราะว่าความที่มันเป็นมันก้อนนะอาจารย์มันก็เหมือนกับเราใส่น้ำมันลงไป
ค่ะ
ในกระทะเพื่อทอดเนี่ยมันก็จะแตกกระเด็นกระดอนขึ้นมาแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ถ้าโชคดีที่มันไม่แตกเนี่ยมันจะค่อยๆไหม้ดำนะฮะ
อืม ไม่เลยค่ะ
น่ากลัวมากทีเดียวแล้ว
ค่ะฮะ
ไอ้ที่ไหลออกมามันก็ <laughs> ไหลออกมาจากก้อนดำๆนี้แหละเราก็กินมันเข้าไป
เออ ค่ะ
<laughs> เราย้อนกลับมาที่ตัวนี้
ตัวนี้
ฮะพอเขานำมาปรึกษาอาจารย์อาจารย์คิดไปใน เมนูไหนที่น่าจะทำให้มันไม่ถูกทิ้งเสียครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปต้มไปอะไรเนี่ยมันก็จะออกมาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำเมนูอะไรก็ค่อนข้างลำบากก็เลยบอกเขาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเอาไปทำเป็นเมนูทอดน้ำปลา
ใช่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพนะฮะว่าไอ้เมนูที่เอาตัวสามชั้นแต่มันเยอะๆมาทอดน้ำปลาเนี่ยมันมีอีกชื่อสองชื่อที่เป็นที่ที่ได้รับความนิยมทันทีที่เปลี่ยนชื่อไป
อือฮึ
นั่นก็คือ
หลายชื่อเลยค่ะ
ฮะ
ที่รู้จักกันบอกเขาก็หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะเขากลับมาบอกอุ๊ยเหมือนหมูกระจกเลย
ครับ อาครับเพราะว่ามันบางเหมือนกระจก
ใช่
เพราะมันก็กรอบนะฮะ
ค่ะอืม
กับอีกหนึ่งชื่อที่ อันนี้จะเห็นกันตามตลาดนัดโดยทั่วไปณปัจจุบันนี้คือ หมูเจียงไฮ้
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกๆสุดเลยอ่ะหมูเจียงไฮ้ที่รู้จักกันเนี่ยมันยังมีเนื้อหมูอยู่นะฮะ มันยังมีเนื้ออยู่บ้างแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> มัน
มันเยอะมัน
<laughs> มันกระหน่ำเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราจะทำเมนูทอดน้ำปลานี้ให้มันอร่อยอร่อยกันได้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาลองเอาหมูสามชั้นไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ลองแบ่งมาสักหน่อยก่อนทดลองดูนะ
ครับ
เอาไปล้างให้สะอาด
ครับ
หลังจากล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมหมู
ครับ
นะคะแล้วก็ ใส่เกลือลงไปสักหน่อยเพื่อแช่หมูให้เนื้อหมูเนี่ยมันมีให้มันหมูเนี่ยมันมีรสกร่อย
ครับ หน่อยนี่หน่อยสักแค่ไหนสมมติว่าเขาเอามา1กิโลครับอาจารย์
ๆก็เอาน้ำแค่ท่วมนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนโต๊ะ
ครับ 1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็กวนๆให้เกลือมันละลายละลายเข้าไปในน้ำ
ค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
การแช่ทิ้งไว้มันช่วยอะไรครับอาจารย์
มันช่วยให้ เนื้อในเนื้อสัมผัสมันจะมีความเค็มขึ้น
อ๋อ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็มันจะช่วยให้เหมือนกับว่า ดึงน้ำมัน
ครับ
ความเค็มเนี่ย
ครับ
ดึงมันที่มันอยู่ในเนื้อ
ออกมาบ้างเล็กน้อยอาครับครับ
ออกมาบ้าง เพราะว่าหลังจากแช่เสร็จแล้วนะก็ยังเห็นแบบน้ำเนี่ยมันคลักเลย
ใช่ครับใช่แล้วบางทีมันเหมือนกับว่าสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บางทีเนี่ยมันก็ลอยออกมาด้วยนะครับก็จะมีเป็นผงๆดำๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นน้ำแช่นี้จริงก็คงไม่ใช้แหละ
เออ ใช่ ค่ะ อืม ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็พอหลังจากที่แช่ไปเสร็จเรียบร้อยก็ส่งขึ้นล้างให้สะอาด
ครับ ครับ
เอาไปผึ่งให้แห้ง
อ๋อผึ่งลมเหรอครับ
ผึ่งลมค่ะ
ผึ่งลมหรือตากแดดครับอาจารย์
ได้ทั้งคู่
ได้หมดนะครับ
คือเราต้องการให้มีความแห้งนึกถึงว่าถ้าสมมุติว่ามีน้ำเยอะลงกระทะทอดคงกระเด็นสนุกไปเลย
ครับ กระเด็นกันน่าดูใช่ครับงั้น
นะคะ อ่ะ
ก็คือผึ่งให้ แห้งด้วยวิธีธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาเป่ามาอะไรทั้งสิ้นนะครับผึ่งลมผึ่งแดดอะไรอย่างนี้แหละครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ค่ะ คือถ้าผึ่งอย่างเงี้ยนะคะผึ่งลมเหมือนเนี่ยข้างล่างเนี่ยควรจะเป็นลักษณะเป็นตะแกรง
ครับ
เพื่อที่ให้น้ำมันหยดลงไปข้างล่างด้วยถ้าสมมุติใส่จานหรือใส่ถาดน่ะ
น้ำมันลงหยดได้ครับ
ข้างบนแห้งแต่ข้างหลังก็ข้างล่างก็ยังแฉะ
แฉะ ใช่ครับ
ต้องมานั่งกลับอีกหนึ่งรอบนะคะ
อาครับ ครับ
พอแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เอามาเทลงกะละมัง
ครับ
โรยน้ำปลา
อุ๊ย น้ำปลา
ใช่ค่ะเพื่อให้มีความหอมของกลิ่นน้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาเพียวๆไม่ต้อง
น้ำปลาเพียวๆเลยค่ะสักแค่1 ช้อนโต๊ะ
อืม อ๋อ
ไม่ต้องเยอะ
ครับ
1 ถึง 1 ช้อนโต๊ะครึ่งเพื่อให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลา
ครับอย่างงี้ทำยังไงมันถึงทั่วอาจารย์เพราะว่า
ขยำเลยค่ะคลุกเลยค่ะ
อ๋อไปก็ขยำเลย
ขยำเลยค่ะเพื่อให้น้ำปลาเนี่ยเข้าไปกับทุกส่วนของเนื้อหมูไม่ต้องเยอะเพราะเนื่องจากว่าหมูเราจะมีความกร่อยนิดๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ จากเกลือครับ
จากเกลือนะคะ พอหลังจากขยำเสร็จเรียบร้อยก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป
ครับ
เทลงไปในนี้เลยประมาณสัก1ถ้วยตวง
อันนี้คือในปริมาณของหมู1กิโลนะครับหลังจากที่มันไป
ค่ะ
ได้รับการผึ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้แป้งแค่นี้พอ
ค่ะแล้วก็
ครับ
คลุกให้เข้ากัน
ครับ
จากความชื้นของน้ำปลาที่มีอยู่เล็กน้อยมันก็จะทำให้แป้งติดอยู่แค่เล็กน้อย
ครับ
นะคะถ้าเราอยากจะได้แป้งมากกว่านี้
ครับ
นะคะก็ให้เติมน้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัด
เพราะน้ำเย็นจัดเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งเนี่ยกรอบนาน
อ๋อซึ่งน้ำเย็นจัดเนี่ยก็คือต้องค่อยๆหยอดลงไปแล้วก็ขยำไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
น่าจะใช้เยอะน้อยแค่ไหนยังไงครับอาจารย์
ไม่เยอะเลยค่ะคือแค่ให้เพียงแต่ว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันเกาะติดหมู
ครับ อืม
ความหนาของแป้งตามที่เราอยากได้เลย
ครับ
ถ้าใครอยากได้แป้งเยอะนะคะให้ดูหมูมันชิ้นใหญ่ขึ้น
ครับ
ก็โรยแป้งเข้าไปอีก
ครับ
แล้วก็เติมน้ำลงไปอีก
อ๋อ
ถ้าใครไม่อยากให้แป้งเยอะ
ครับ
ใครอยากได้เป็นหมูบางๆที่มีแป้งติดนิดเดียว
ครับ ครับ
ก็ร่อนแป้งออกได้
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับแล้วพออันนี้คือขั้นตอนในการเตรียมที่พร้อมจะทอดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะจากนั้นก็ลงไปทอดตั้งน้ำมันให้ร้อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะพอน้ำมันร้อนเสร็จเรียบร้อยพอเราจะใส่ก็ให้หรี่ลงมาเป็นไฟกลาง
ครับ
นะแล้วก็เอาลงไปทอด
ครับ
สักครู่เดียวก็จะเหลือง
เพราะว่ามันบาง
มันบางค่ะ
ครับแล้วก็
สักครู่หนึ่งก็จะเหลือง
ครับ
พอเหลืองเสร็จเรียบร้อยนะคะวิธีการรีดน้ำมันออกให้เร่งไฟให้แรงขึ้น
ครับ
แล้วก็ช้อนขึ้นเลย
อ๋อครับ
มันก็จะทำให้ รีดน้ำมันออก
อืม
นะคะแล้วก็ทำให้กรอบด้วยแต่ว่าต้องรีบเอาขึ้นนะคะ
ครับ ไม่งั้น
พอดูว่ามันใกล้จะเหลือง
ไหม้แน่ครับ
ค่ะใกล้จะเหลืองยังไม่ให้ได้ที่นะคะ
ครับ
เกือบจะได้ที่ค่อยเร่งไฟ
ครับ
แล้วก็ช้อนขึ้น
ครับแล้วก็ในภาชนะที่จะใส่เนี่ยก็น่าจะโปร่งๆสักหน่อยหนึ่งนะครับคือวางลงไปแล้วหรือว่าผมเห็นบางที่เขาใช้กระดาษซับมันวางรองใต้นะครับพอส่งขึ้นมาจากกระทะแล้วก็เทใส่ลงไปนะครับอันนี้เนี่ยคือเนื่องจากมีรสเค็มเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหมู
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทอดน้ำปลาเสร็จสรรพแล้วหยิบกินได้ทันทีเลย
หยิบกินได้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
อยากจะกินอย่างกินแหนมกับอะไรกินกับน้ำจิ้มอะไรเท่าที่มีตามอัธยาศัย
ถ้า ครับ ถ้าเพิ่งทอดเอาขึ้นมาแล้วหยิบกินทันทีคงมีปักพองบ้าง
<chuckles> เพราะมันร้อนค่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะมันร้อนแต่ว่านี่คือการทำให้คือน้ำมันก็ออกไปด้วยนะครับแล้วก็รสชาติก็มีด้วยแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสัมผัสที่กรอบกันไปทั้งชิ้นมันก็เลยจะทำให้ความเป็นมันหมูที่เห็นเนี่ยมันไม่น่ารังเกียจเหมือนแต่แรกนะครับอร็ดอร่อยแล้วก็กลายเป็นที่นิยมด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสามารถทำขายได้เลย
ทำขายได้เลยค่ะ
ในกรณีทำขายเพราะอันนี้ของเราเป็นกินง่ายขายคล่องครับอาจารย์นอกจากมันหมูมีอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมครับ
ค่ะ เนื้อสัตว์อะไรก็ได้อย่างเช่นหนังไก่
ครับ
หนังไก่ก็ใช้กระบวนการเดียวกันนี้ก็ได้
อาแต่หนังไก่ผมรู้สึกว่าtexture
นะคะ
ของมันมันจะมันทอดแล้วมันแข็งนะอาจารย์
พอเราใช้แป้งเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้กรอบขึ้น
อาครับครับ
นะคะแล้ว
รสชาติก็ใช้วิธีเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะหนังไก่นี้ต้องใช้แป้งถ้าทอดหนังไก่เฉยๆเลยเนี่ยจะไม่กรอบ
ครับ อ๋อครับ
หนังไก่คือหนังไก่ที่เราเห็นทอดตามตลาด
ครับ
ก็จะไม่กรอบ
ครับ
ถ้ามันกรอบเพราะเนื่องจากว่าเขาจะใช้แป้งเนี่ยเข้าไปช่วยแต่ไม่เยอะนะคะเขาจะใช้วิธีการคลุกแป้งทำให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็มาคลุกแป้งแล้วก็ร่อนแป้งออกแล้วถึงจะลงไปทอด
ครับ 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 อืม อ๋อครับครับแต่ทีนี้นอกเหนือไปจากตัวหมูกระจกหมูเจียงไฮ้หมูทอดน้ำปลาอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยผมก็ยังเห็นคนที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยแล้วก็ตามร้านต่างๆเขาก็มีเสิร์ฟเป็นเมนูเห็ด ทอดน้ำปลาทีนี้ถ้าเป็นเห็ดทอดน้ำปลาเนี่ยเขาใช้เห็ดอะไรครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะใช้เห็ดหลิน ดำเห็ดหลินขาวเห็ด
อา
นั่น
นางฟ้าใช้ได้ไหมครับอาจารย์เพราะมันดูใหญ่ๆดี
ได้แต่ต้องฉีก
ต้องฉีก
ค่ะเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกอย่างเข็มทองเนี่ยมันย่อยอยู่แล้วเพราะว่าต้นมันเล็ก ไอ้พวกเห็ดหลินจือเห็ดอะไรที่อาจารย์บอกเอาไว้นะครับที่บอกนางฟงนางฟ้า
เห็ดหลินขาวหลินดำเนี่ยแต่มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่ว่าไอเห็ดนางรมหลวงอะที่เป็นดอกใหญ่ๆ
อาใช่
อย่างเนี้ย
ครับ
เอามาต้องเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็ก
ครับ
หั่นเป็นเส้นยาวๆ
ครับเป็นเส้นยาว
อันเนี้ยทำได้แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะทอดเป็นแผ่นเลยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สุกไม่ยากนะคะเคยเอาไปทดลองด้วยวิธีการคือเอาไปลวกน้ำเพื่อให้สุกก่อน
อืม ครับ
แล้วก็มาซับน้ำให้แห้ง
ครับ
แล้วก็คลุกแป้งแล้วก็ลงทอดแป๊บขึ้นมาได้เลย
อ้าวแล้วตัวน้ำปลงน้ำปลามาตอนไหนอาจารย์
ตอนที่หลังจากที่เราไปลวกให้สุกแล้วเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ ใส่น้ำปลาคลุกน้ำปลานิดเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่าพวกนี้จะเค็มเค็มจัด
อืม
พวกผักพวกนี้นะคะ
อา เพราะมันดูดซับความเค็มได้มากกว่าเนื้อสัตว์แต่ผมเห็นโดยทั่วไปพวกเนี้ยเขามักจะออกมาเป็นสีค่อนข้างเข้มอันนี้เขาใส่ซีอิ๊วอะไรเข้าไปช่วยด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ คือด้วยการที่เขาจะปรุงรสที่แป้ง
ครับ
เพื่อให้แป้งเนี่ยมันมีรสชาติ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปรุงรสที่ตัว
เห็ด
เห็ดหรือตัวผักอื่น
อืม อ๋อ ครับครับงั้นก็ทำให้พอเคลือบพอชุบแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาสีเข้มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
มันจะมีหลายชนิดนะคะ
ครับ
ผักใบทั้งหลายก็มีการเอามาทอด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผักใบไม่ว่าจะเป็นดอกไม้กินได้
อ๋อครับ
มีสารพัดอย่างที่จะเอามาทำนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราใช้วิธีการ
ครับ
สองแบบนะคะแบบที่หนึ่งคือปรุงรสที่แป้ง
ครับ
อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย
ครับ
ให้เป็นรสธรรมชาติและใช้
น้ำจิ้มอา
น้ำจิ้มแทน อันเนี้ยสามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพได้ถ้าสมมุติคุณสามารถเลือกผักที่เรามีอยู่
ครับ
นะคะเอามาทดลองทอด
ครับ
เทคนิคมันอยู่ที่ว่าคุณจะต้องทำแป้งให้กรอบ
ครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
มันจะทำให้สามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพได้เลย
ซึ่งเทคนิคในการทำแป้งให้กรอบเนี่ยก็คือ1นะนอกจากใช้แป้งทอดกรอบแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของไฟเรื่องของน้ำมันนะครับ
ค่ะ
ว่าจะต้อง
แล้วการผสมแป้งด้วยน้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัดนั่นเองนะครับอ้าวทดลองดูนี่อาจารย์มีทางเลือกเยอะมากเลยจากของที่ไม่พึงประสงค์ของที่หน้าตาไม่ดีเนี่ยกลายเป็นสามารถจะสร้างอาชีพกันได้อีกต่างหากเพราะว่าผมเชื่อเลยนะครับว่ามีหลายคนที่เขาทำมาแล้วกับการทำ
ค่ะ
หมูกระจกหมู ทอดน้ำปลาหรือว่าอะไรต่างๆที่เอามาทอดน้ำปลาเนี่ยแล้วขายได้อย่างดีเลยคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังอยู่ตรงเนี้ยก็ลองเอาเป็นทางเลือกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองดูไม่ว่าจะเป็นขายหน้าร้านหรือว่าจะเป็นขายถ้าหากว่าไม่ขายหน้าร้านเนี่ยขายแบบส่ง Delivery เนี่ยมันก็น่าจะใช้การได้เพราะมันกรอบ
มันกรอบค่ะมันก็ จะได้ระยะความกรอบระยะหนึ่งเพียงแต่ห้ามข้ามคืน
ระยะหนึ่ง ก็ต้องให้ข้อมูลนี้กับลูกค้าด้วยก็แล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องลองไปทำดูนะครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จกันทุกท่านขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณครับและผมโกมลคงเทศลาคุณผู้ฟังเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ